วิธีรวยของคนเกิดวันอังคาร จุดเด่นของคนเกิดวันอังคาร ใจนักสู้ลุยเก่งไม่กลัวเหนื่อยทำงานเร็วตัดสินใจไวมุ่งมั่นสูง เวลามีเป้าหมาย จะใส่พลังเต็มร้อยจนถึงที่สุด แต่ปัญหาคือใจร้อนเกินไป เหมือนลุยสนามรบทุกวัน เงินเลยไหลออกไวเหมือนกันทำไมถึงรวยช้า คนวันอังคารมีพลังธาตุไฟแรง ข้อดีคือพลังเยอะใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกมั่นใจ ข้อเสียคือใช้พลังรบกับทุกเรื่อง หมดแรงก่อนถึงสนามจริง หาเงินได้แต่หมดเร็ว ลงทุนเร็วแต่พลาดง่าย เพราะขาดความเย็นที่จะประคองไฟให้นิ่งและต่อเนื่อง สัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังเจอปัญหานี้ 1. หาเงินเก่งแต่เก็บไม่อยู่ เพราะใช้กับความรีบ 2. ลงทุนเร็วเกินไป ไม่ได้วิเคราะห์ให้รอบด้าน 3. เหนื่อยง่าย หมดแรงไว โอกาสใหญ่เลยปิดไม่สำเร็จ วิธีรวยที่แท้จริงของคนเกิดวันอังคาร เสริมธาตุน้ำ น้ำคุมไฟไม่ให้ไฟลุกลามจนเผาเงิน วางแผนก่อนลุย ให้เวลาคิด1วัน ก่อนตัดสินใจเรื่องเงินก้อนใหญ่ ใช้พลังไปกับเรื่องสำคัญ เลือกศึกไม่ใช่รบทุกสนาม สรุปนะครับ คนวันอังคารจะรวยได้ ไม่ใช่แค่ลุยเต็มที่ แต่คือลุยแบบมีแผน และถ้าคุณมีทั้งฮวงจุ้ยและแซกีคอยสนับสนุน น้ำจะถูกเสริมให้ไฟเย็นลง ไฟที่แรงเกินจะถูกปรับให้เป็นพลังสร้าง ไม่ใช่พลังเผา เงินที่เคยหายไปเพราะความรีบจะถูกเก็บจนกลายเป็นทรัพย์ก้อนใหญ่ได้จริง แล้วคุณล่ะ คุณเป็นคนเกิดวันอังคารที่ลุยจนเงินหมด หรือลุยแบบมีแผนจนเงินโต